อาจจะถ่ายทอดศิลปะการแสดงได้ด้วยตัวคนเดียวนะคะ เพราะว่าทุกวันนี้ไอเดียของแม่ขวัญจิตเนี่ยก็จะมาจากคนในคณะบ้าง มาจากทายาทบ้างช่วยกันคิดช่วยกันสร้างสรรค์นะคะ แล้วก็เตรียมการแสดงต้อนรับปีใหม่ไทยนะคะ ติดตามจากคุณกริษฐาดีมีค่ะ
ความพยายามถ่ายทอดบทเพลงพื้นบ้านหลายสิบปีที่ผ่านมาของศิลปินแห่งชาติแม่ขวัญจิตศรีประจันคงไม่ได้ทำได้แค่ตัวคนเดียวนะคะ เพราะว่าถ้าอยู่เพียงลำพังเนี่ยคงจะไม่สามารถเดินต่อไปไกลได้เท่าทุกวันนี้ค่ะ คนที่ช่วยกันไม่ใช่ใครที่ไหนนั่นคือสมาชิกในคณะลูกสาวรวมไปถึงศิษย์เพลง อย่างช่วงนี้มีการทบทวนเพลงเพื่อไปเล่นในช่วงเมษาหน้าร้อนต้อนรับสงกรานต์นะคะ ฟังแล้วก็ดูย้อนยุคแล้วก็เป็นความสุขของบทเพลง ไปติดตามในลั่นทุ่งกับคุณน้ำอ้อยแจ่มจิตค่ะ
หากได้ยินเสียงขึ้นต้นว่าเออระเหยแล้วมีคำว่าเอยลงท้ายแสดงว่าการละเล่นเพลงพวงมาลัยเริ่มแล้วในวงเพลงพื้นบ้านเหมือนที่พ่อบรรจงทัพวิเศษกับแม่สำเนียงชาวปลายนาร้องทบทวนเนื้อหาจากบทเพลงเก่าสันนิษฐานว่าแต่งมาไม่น้อยกว่าร้อยปีเป็นเพลงที่ศิลปินแห่งชาติขวัญจิตศรีประจันสืบทอดต่อมาจากครูโปรยเศรษฐกิจอดีตนักเพลงแคนแล้วส่งต่อให้กับลูกวงส่วนลูกศิษย์ฝึกฝนจากการเป็นลูกคู่ด้วยความพร้อมเพรียงก่อนเทศกาลสงกรานต์จะมาถึง ซึ่งในอดีตนิยมเล่นเพลงพวงมาลัยในงานบุญตรุษสงกรานต์งานบวชงานลอยกระทงและเป็นเพลงประจำในงานโยนลูกช่วงของหนุ่มสาว คราวนี้ยังเป็นครั้งแรกของการซ้อมเสียงกับเพื่อนศิลปินหลังพ่อบรรจงครูอาวุโสของเด็กๆฟื้นตัวจากการผ่าตัดรักษาอาการอักเสบในช่องปาก
แต่งเนื้อใหม่ได้ครับสำหรับนี้อันนี้เนื้อเก่าเนื้อใหม่ เนื้อเก่าก็มีพบปะรักๆใคร่ๆ
อืม
แต่งเนื้อใหม่ก็คือจะเป็นเรื่องเป็นราวก็ได้ครับ
ค่ะอย่างเมื่อกี้นี่เป็นเนื้อเก่านะ
ฮะเป็นเนื้อเก่า
อืมที่ไม่ค่อยได้ยินกันเลย
ครับ ครับ
อืมเป็นเนื้อเก่าที่มาจากไหนคะพ่อ
เนื้อเก่าก็มาจากครูบาอาจารย์ครูโปรยครูพ่อสวัยแม่บัวผันนะครับ
ในการสืบทอดเพลงพื้นบ้านที่ทำกันมาหลายปีนะคะจากพ่อเพลงแม่เพลงรุ่นก่อนทั้งแม่สำเนียงแม่ขวัญจิตแม่บัวผันพ่อบรรจงนะคะจนมาถึงรุ่นนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าทั้งกลุ่มเนี่ยเป็นเหมือนกับทายาทของเพลงท้องถิ่นศรีประจันและสำเนียงสุพรรณบุรีค่ะซึ่งในบทเพลงหลากหลายที่สืบทอดกันมานะคะมีเพลงหนึ่งค่ะที่ร้องกันในโบสถ์เรียกว่าเพลงพิสถานซึ่งไม่ค่อยได้ยินกันแล้วค่ะ
พิสถานเอ่ สองมือถือพาน
เอกลักษณ์การเล่นเพลงแบบดั้งเดิมที่ร้องต่อหน้าพระประธานในโบสถ์ใช้เสียงเป็นหลักโดยไม่มีดนตรีประกอบแม้แต่ชิ้นเดียวเป็นสิ่งที่ศิษย์เพลงพื้นบ้านเรียนรู้มาหลายรุ่นแต่หลายคนแทบไม่เคยเห็นการเล่นเพลงพิสถานมาก่อนเพราะเลือนหายไปมากแล้วพบว่าบางท้องถิ่นออกเสียงเรียกเพลงทิศถาน หากมีความหมายตรงกันคือการอธิษฐานจิตวอนขอต่อพระพุทธเจ้าเช่นให้พบคู่ดี ต่อมายังถอดความหมายว่าเป็นบทเพลงที่แต่งจากวิถีชาวบ้านพึ่งพิงพระศาสนาทั้งยามสุขและยามทุกข์และให้ศิษย์เพลงที่มีสมหญิงศรีประจันลูกสาวแม่ขวัญจิตเป็นแกนกลางสานต่อ
เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราจะทิ้งน้องพวกนี้ไม่ได้เพราะว่าถ้าน้องคือเราไม่ได้อุปโลกตัวว่าพวกเราเป็นคนสำคัญหรือคนเก่งแต่เรารู้สึกว่าถ้าน้องไม่มีเราน้องจะไม่มีพี่เลี้ยงถ้าน้องไม่มีพี่เลี้ยงน้องก็จะไม่มีกำลังใจแล้วสุดท้ายน้องจะเลิกทำแล้วถ้าเด็กๆกลุ่มเยาวชนเลิกทำอะค่ะมันก็จะไม่เหลือแบบคนที่จะมาสานต่อเพราะฉะนั้นพวกเราเนี่ยค่ะอีรุ่นป้าสามป้าเนี่ย ไม่ใช่ป้า คุณพี่สามคุณพี่เนี่ยก็จะต้องพยายามที่จะเข้มแข็งให้ถึงที่สุด
พ่อแม่เนี่ยเหมือนรากเหมือนลำต้นที่เข้มแข็งใช่ไหมคะ ลูกๆพวกนี้ก็เหมือนก้านเหมือนกิ่งที่เขาต่อมา ทีนี้นับวันเขาก็ใหญ่ขึ้น แล้วก็เขาก็แผ่สาขาได้ด้วย ลูกบางคนเนี่ยสามารถเป็นคนสอนได้แล้ว เขาสามารถสืบต่อได้อีกรุ่นหนึ่งแล้วด้วยค่ะ
กลุ่มใหญ่แล้วก็ จับแสดงทุกเพลงที่มีอยู่อะ แม่บัวผันเขาก็ร้อยเรียงเนาะเพลงนั้นว่าตั้งแต่กล่อมเด็กมาพอเริ่มมานะ กล่อมเด็กเป็นหนุ่มสาวก็เพลงพวงมาลัยเพลงอีแซวเพลงช่อยอะไรเงี้ยร้อยเรียงมาแล้วคนที่ดูถ้าถ้าถ้าสนใจดูนะจะรู้เลยไม่ต้องมานั่งเล่าจากนั้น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 เรียกว่าคือทำได้สำเร็จอะแต่ลำพังแม่ไม่สำเร็จ แต่ต้องขอบคุณลูกๆอย่างพวกเจ้าน้ำเจ้ายิ่งพวกพวกนี้เขาก็เป็นกำลังหลัก ที่จะ ช่วย
การสานต่อเพลงพื้นบ้านในสายของศิษย์แม่ขวัญจิตศรีประจันแรกเริ่มมีครูตามโรงเรียนต่างๆในสุพรรณบุรีนำเด็กฝึกหัดต่อมาเปิดบ้านแม่ขวัญจิตเป็นแหล่งเรียนรู้จนหลายปีมานี้ทำผ่านค่ายเพาะกล้าพันเก่งเพลงพื้นบ้านจนมีศิษย์อยู่ทั่วประเทศจากค่ายฝึกหัดไม่น้อยกว่า สี่ร้อย คนและวันนี้เยาวชนส่วนหนึ่งจากโรงเรียนอู่ทองศึกษาลัยมาร่วมแสดงกับศิลปินรุ่นพี่ทั้งเพลงฉ่อยเพลงอีแซวย้อนบรรยากาศความสนุกของการละเล่นเพลงพื้นบ้านน้ำอ้อยจำจิตไทย พี บี เอส รายงาน
ต่อกันที่บันเทิงต่างประเทศนะคะ หลังจากที่คร่ำวอดค่ะในวงการเพลงคันทรีมานานกว่าครึ่งศตวรรษ เรื่องราวชีวิตของนักร้องระดับตำนานดอลลี่พาร์ตันกำลังจะถูกถ่ายทอดในรูปแบบการ์ตูนนะคะ หวังว่าเรื่องชีวิตของเธอจะส่งต่อแรงบันดาลใจให้นักอ่านในรูปแบบที่เข้าใจได้ง่ายๆค่ะ
คาแรคเตอร์ของนักร้องคันทรีรุ่นใหญ่ดอลลี่พาร์ตันที่มักจะปรากฏตัวพร้อมกับรอยยิ้มกว้าง คือจุดเด่นที่ถูกนำมาถ่ายทอดลงบนลายเส้น ผ่านการ์ตูนชีวประวัติของเธอที่กำลังเตรียมให้แฟนๆได้เป็นเจ้าของ โดยเนื้อหาของการ์ตูนความยาว ยี่สิบสอง หน้า จะพาทุกคนไปรู้จักกับชีวิตนักร้องของดอลลี่ ตั้งแต่วันแรกที่จับไมค์ไปจนถึงการก้าวเดินในเส้นทางสายดนตรี จนสามารถเป็นเจ้าของรางวัลแกรมมี่ถึง สิบเอ็ด ตัว นอกจากความสามารถในการร้องเพลงแล้ว ศิลปินคันทรีแห่งยุค หกสิบ คนนี้ยังสวมหมวกอีกหลายใบ ทั้งการเป็นนักแต่งเพลง นักแสดง ไปจนถึงนักธุรกิจ และยิ่งไปกว่านั้น เธอยังเป็นคนใจบุญที่มักจะอุทิศตนให้กับงานการกุศลอยู่เสมอ จึงไม่แปลกที่ชีวิตของดอลลี่จะได้รับการคัดเลือกจากสำนักพิมพ์ทีเดเวฟให้เป็นผู้หญิงคนล่าสุดในหนังสือการ์ตูนชุดพลังของผู้หญิง ด้านไมเคิลฟรีเซล นักเขียนผู้สร้างดอลลี่พาร์ตันในฉบับการ์ตูนก็บอกว่า ความคิดสร้างสรรค์ ความใจดี และความเป็นมนุษย์ของเธอ เป็นสิ่งที่จะช่วยส่งต่อแรงบันดาลใจให้กับเหล่านักอ่าน ให้ตระหนักถึงการใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่า จนถึงทุกวันนี้ศิลปินคันทรีในวัย เจ็ดสิบห้า ปี ก็ยังไม่เคยหยุดที่จะช่วยเหลือสังคม อย่างล่าสุดเธอก็เพิ่งจะบริจาคเงินถึง หนึ่ง ล้านเหรียญสหรัฐ ให้กับมหาวิทยาลัยแวนเดอร์บิลต์ในการพัฒนาวัคซีนโควิด สิบเก้า ร่วมกับบริษัทโมเดอร์นา พัสชนพงเพียจันทร์ ไทย พี บี เอส รายงาน
และนี่คือทั้งหมดของไทยบันเทิงนะคะ ตอนนี้กลับไปที่คุณเจษฎาและคุณพิมพิมลค่ะ
ขอบคุณกฤษฐาค่ะ
ขอบคุณครับ Newsroom วันนี้จะพาท่านผู้ชมไปวิเคราะห์การ